Merry Christmas นะทุกคน สุขสันต์ <laughs> สุขสันต์วันคริสต์มาส ก็ขอให้ทุกคนรวยนะ ขอให้มีเงินไหลมาเทมาเยอะๆเลยนะ <laughs> สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือเงินนี่แหละนะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น ตัวละคร ที่เป็นตัวละครคริสต์มาสที่เขาแจกในปีนี้นะ คือจูนี่นั่นเอง จูนี่คริสต์มาส skill ก็ ธรรมดามากเลย ไม่ได้หวือหวาอะไรเลย เป็น skill เก่าเอามายำทั้งนั้น ก็สมกับเป็นการแจกฟรีอะนะ ก็ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะ มีป้องกันบังคับย้ายและการดักจับ 80% 2 ครั้ง แล้วก็มี อัปเกรดแลนด์มาร์กนะ 40% ไปยังหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษ แล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ 15% ด้วย ก็เป็นแปลนมุมธรรมดานะทุกคน แล้วก็ skill ที่ 2 เป็น skill เบิ้ลนะ เบิ้ล 3 ครั้งไปไหนก็ได้ แล้วก็เพิ่มเต่า double ก็เหมือนจะเป็นสายวิกแหละนะ เหมือนจะเป็นสายวิกนะ เหมือนจะเป็นสายวิก แล้วก็จี้ที่เราใช้วันนี้เป็นจี้ ของปีนี้กับปีที่แล้วนะ รวมกันเป็น 4 จี้พอดีเลย แล้วทุกตัวเนี่ย ทุกจี้เนี่ยมันสวยนะ ทุกคนจี้คริสต์มาสเนี่ย อย่าหาว่านะ GM ทำมาสวยอยู่นะ แต่ว่า skill มันจะ ก็ไม่ค่อย ก็ใช้ได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเค มีหมวกซันต้านะที่แจกปีนี้เป็นหมวกระเบิดนั่นแหละ แต่ skill ปาระเบิดมัน 45% นะ ก็ น้อยแหละ แล้วก็ปู่ซานต้าสุด happy ชาร์จโล่นะ 50% แล้วก็เนรเทศ 2 ครั้งนะ แล้วก็มีอันนี้โดนแม่เหล็ก คริสต์มาสนะ เป็นโดนก๊อปปี้แม่เหล็กนั่นแหละนะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันคริสต์มาสเฉยๆ แล้วก็มีนี่โดนบอดี้การ์ดหุ่นไล่กา 2 จี้ล่างนี้เป็นจี้ที่เราสุ่มปะ ใช่ไหม เขาไม่ได้แจกฟรีนะ แต่เป็นจี้ที่เราสุ่มแล้วก็ อ๋อ เป็นจี้ในอีเวนต์อะ อีเวนต์คริสต์มาส คิดว่าน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วเราก็มาเล่นกันในด่านที่เป็นด่านคริสต์มาสของปีนี้ คือด่านผีสิง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาด่านผีสิงมาทำไมนะ <laughs> คือด่านนี้มันเกี่ยวอะไรกับคริสต์มาสนะ มันดูน่ากลัว มัน มีความเกี่ยวอะไรกับ วันคริสต์มาสไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขาอยากทำให้มันหลอนๆละมั้งเนาะ เราจะเล่นวิกหรือเล่นลมก็ได้นะ เพราะเรามีโดรนแม่เหล็กนะ แล้วก็มีสาบหุ่นไล่กาด้วยนะ แต่ด่านผีสิงเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเราต้องหาตัวฝ่ายตรงข้ามไง อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ยาก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปสร้างเมืองที่ตรงไหนด้วยนะ มาเจอกับแอโรนี่นะ สร้างแค่หลังเดียวก็พอนะ เพราะว่าเราเป็นแปลนมุม เขาไม่มีโดนผุดนะทุกคน ไม่มีการวิ่งไม่มีอะไรเลย เป็นเซตธรรมดามาก <laughs> แปลนมุมของเราก็ออกยากค่อนข้างยากเลยตามสไตล์เป็นมุมนะ มันจะออกยากแบบนี้แหละ เราอย่าไปหวังอะไรกับแปลนมุมเลย สร้างเมืองยึดเมืองเราไปละ เดี๋ยวกดชี้ไว้ก่อนนะว่าเขาอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ ต่อไปอยู่ไหน กลับมาที่เดิมนะ น่าจะกลับมาที่เดิมสร้างแลนด์มาร์ค แล้วก็ถอยหลังหน้าหลัง ถอยไปไหนอีก เราจะ mark เอาไว้นะทุกคน เบิ้ลอีกแล้ว เบิ้ล12 คราวนี้ลงคุกละ <laughs> ไม่ต้องเดายากละ ว่าอยู่ตรงไหน เห็นสัญลักษณ์แบบนี้ นี่ เห็นไหม ขึ้นขนาดนี้ รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน จับได้แล้ว แอลโรนี่แสงดาวไม่มีเนรเทศนะ ถือว่าดี ที่เรารำคาญคือ skill เนรเทศนี่แหละ <laughs> แล้วหมวกไม่ออกเลยเหรอ ทุกคน หมวกแจกฟรีอะ แล้วแป่น 85 <laughs> ว่าแล้วนะว่าทำไมเขาไม่เล่นแป่นมุมกันนะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราจะชิงจบวิกเลยไหม จะได้ทำภารกิจด้วย ทอยเบิ้ลกี่ครั้งแล้วอะ เบิ้ลกี่ครั้งแล้วเนี่ย อ๋อ เรามีเบิ้ล3ครั้งไปไหนก็ได้ เนี่ยลืม skill ตัวเองอีกแล้ว โอเค จบวิกไวมากเลยทุกคน พอเราเจอตัวอะไร เจอตัวแบบนี้ไง <laughs> มันถึงจบเร็ว <laughs> ลายวิกไปดี ตานี้ค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามาเจอกับเจ้าแม่แห่งการกันทุกอย่าง โล่ทุกอย่างกันดีมากนะ ไม่รู้จะต่อกรยังไงเนี่ย เขามีเนรเทศด้วยนะทุกคน เราไม่มีหลุมดำมันนะเนี่ย เขามีทาสีด้วยอ่ะ โอ้ย ไม่ต้องสู้ละ แพ้ ดูก็รู้ <laughs> สภาพเราจะเอาอะไรไปสู้เขาฮะ จี้แบบนี้จะเอาอะไรไปสู้เขา จูนี่ ไกอาจะไปไหนนะทุกคน เรามีหุ่นไล่กา สาบเขาก่อนไหม ลุ้นสาบนะทุกคน แต่เราไม่มีทอยหน้าหลังนี่สิ หุ่นไล่กาอันนี้ไม่เป็นหุ่นกันวิกนะ มันไม่ได้ทอยหน้าหลัง เบิ้ล12หรอ ไปไหนอะ น่าจะแถวแถวเมืองสีส้มนะ เอาวาร์ปอีกแล้ว ขอเนรเทศติดนะ แล้วจับตำแหน่งเขาไม่ได้เลยอะ น่าจะตรงนี้แหละ นี่แหละ เมืองเราผุดใกล้ๆเนี่ย ทอย9นะทุกคน เนรเทศเขาจะติดไหม 9น่าจะเป็นเมืองสีชมพูตรงนี้ โอเค ไม่มีอะไรติดแล้ว แต่แลนติดนะ เอายังไงดีอะ เราไม่มี skill โจมตีอะไรเลย นอกจากดูดอะ 12 ไปเลย สวยแล้วเมืองเขา โอ้ แล้วก็คิดว่าจะถอยได้ 12 ด้วย เขาอยู่ที่ 9 ตรงนั้นนะ แล้วหมวกมันไม่ออกเลย ทำมาเล่นขำๆอะทุกคน มันเล่นไม่ได้อะ เล่นขำๆมาพอได้นะ แต่เอาไปจริงๆจังๆไม่ได้ เป็นไง ดูด ติดไหม ติดนะ แต่ว่าเขามีระบายสีอยู่ดีอะ อ๋อ เขาย้ายไปเมืองข้างๆละ เขาอยู่ตรงนี้นะทุกคน ข้างหลังเรา สีม่วง อ่ะ โอเค ตรวจพบทั้งคู่นะ เดาไม่ยากเลยตำแหน่งเนี่ย ไอ skill ที่เป็นเมืองผุดอะ ที่เป็นสร้างอะไรมาอัตโนมัติอะ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นด่านเนี้ย เราก็เห็นนะ เขาไม่รู้จะทำเอฟเฟกต์มาให้เราเห็นทำไม <laughs> เพราะว่า skill สร้าง landmark อัตโนมัติมันจะเป็นแบบ เอฟเฟกต์ที่เราเห็นชัดเจนอะ ไม่ต้องแบบใช้อันนี้ตรวจจับก็ได้นะ เราก็เห็น เขามีบัตรเชิญด้วยนะไกอาอะ มาดักเบิ้ล2เราละ เดี๋ยวเราทอย3ไปก็ได้ ลุ้นดูดเขานะ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะถ้าเกิดจะจบวิกอะมัน ยาก ยกเว้นค่าผ่านทางเขาหมดแล้วนะ วิญญาณหายไปอีกแล้ว เบิ้ล2มาตรงนี้ สีแดง เอ้า เรามีอันนี้อยู่นี่ เรามีสาบหุ่นไล่กานี่ แล้วทำไมไม่ใช้ <laughs> เมื่อกี้เราถอยไม่ได้หรือเปล่า เริ่มสับสนแล้ว เริ่มงง เริ่มเบลอแล้ว อ่ะ โดนปาระเบิดออกนะทุกคน คุณปู่อะไรเนี่ย คุณปู่คริสต์มาสนะออก เรามีโดนระเบิด เราต้องพึ่งโดนระเบิดก็ได้นะ เสี่ยงดวงเหรอ อ๋อ เชิด อาจจะวาร์ปไหม วาร์ปไหมล่ะ วาร์ปนะทุกคน วาร์ป ลงคุกไปเรียบร้อย เขาลงคุกไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทอย12ไป หมวกออกสักทีนะ นานๆจะเห็น แต่เมืองเรามันก็ไม่แพงอ่ะ มันคิวเขาไม่ได้อ่ะ ทาสีด้วยนะ ทาสีด้วย ทอย6ไป แล้วเราก็ไปดูดเขาให้เขาออกมาจากคุกอะ ไม่มีเมืองสร้างแล้วนะทุกคน มองก็ไม่เห็น เราคิดถูกคิดผิดเนี่ยที่มาเล่นด่านเนี่ย มีโอกาสจะวิกได้ไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะทุกคน ถ้าสร้างแลนด์เขาก็มีระเบิดอะ มีเมืองผุดด้วย คือถึงเราจะมีเมืองผุดก็เถอะ แต่มันก็ ติดอีกแล้วนะทุกคน ติดอีกแล้ว โดนระเบิดเรา ถ้าโดนระเบิดออกดีอะ มันก็จะมีโอกาสไง โอเค ขังคุก ขังแล้วไงอะ คำถามคือขังแล้วไง 8เหรอ เราก็วิกไม่ได้อยู่ดีอะนะทุกคน จะทำยังไงดีเนี่ย จูนี่ คือสร้างการนี้มาทำไม <laughs> สร้างการนี้มาทำไม ไปไหนแล้วอ่ะ 11เหรอ โอ้โห เขามีทาสีด้วยอ่ะ ไม่น่ารอดนะ ประเด็นคือให้ skill มาน้อยเกินอ่ะ ในสมัยเนี้ยการ์ดมันไม่ควรมี skill อะไรแบบเนี้ย แค่สร้าง land เนี่ยนะ ถามจริง อย่างน้อยก็ควรให้โจมตีอย่างอื่นมาอีกก็ได้นะ หรือไม่ให้ คือ skill วิกแบบเนี้ยมันเก่าแล้วอะ มันเก่ามาก มันก็แค่ skill แปลนมุมอะ ถือว่าปีนี้แบบหงอยเหงามากเลยนะ การ์ดแจกทั้งการ์ดแจกทั้งอีเวนต์ เหงา เขาน่าจะไปทาสีตรงนี้ไหม ทำไมไม่ไปทาสีอ่ะ ย้ายทันที ไปทาสีไป ให้มันจบจบ จะจบล้มหมอ เราต้องสาบเขาไหมเนี่ย คือเขาต้องอยู่ข้างหน้าเราไง เราถึงจะสาบได้ เพราะเราไม่มีทอยหน้าหลัง ยากจังเลย <laughs> ยากจังเลยเล่นอีตัวเนี้ย ยากสุดๆละ กลับไปอะไรเชิดหรอ ทอย4นะทุกคน คือเพิ่มอัตราดับเบิลแบบ เท่าไหร่ เพิ่ม double เท่าไหร่ อ๋อ เป็น skill card ลืมไป double ตั้ง35นะทุกคน ไม่เบิ้ล แต่ double เนี่ยเป็น double ที่เยอะที่สุดในเกมละ เอาป้ายสีไป เชิญเลยพี่ ตามสบายพี่ เอาเลย เอาที่สบายใจพี่ ยังไม่จบ เขาจะจบล้มเหรอ โอ้โห ใบเหลือง เป็นไง เอาอะไรต่อ บัตรเชิญ แล้วบัตรเชิญกับเชิดมันทับไม่ทับกันเหรอ <laughs> เบิ้ลดีจัง เออ ลงคุกไป รำคาญละ เบิ้ล2 ดูดมันมา เมืองก็ไม่แพงเลย เมืองมันไม่แพงอ่ะทุกคน ดูดมาแล้วเขาก็ป้ายสีไป เออ ให้เขาป้ายสีไปเถอะ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะ <laughs> เนี่ย แล้วจังหวะนี้ก็ไม่ดูด เออ รีบๆป้ายสีให้มันจบๆไกอา เล่นลีลาจัง มา ป้าย เร็วๆ เออ นั่นแหละ จบๆ เรามีเซตสวยๆ งามๆ แบบนี้ ก็ต้องเอามาโชว์ในแชมเปี้ยนลีกหน่อยให้เขาเห็นนะ ว่าวันนี้เป็นวันอะไร แล้วก็เฉลิมฉลองวันคริสต์มาส <laughs> เจอแบบนี้นะ โอ้ เขามีการวิกด้วยนะทุกคน <laughs> ไม่รอดอะถอยคนแรกชนะไปเถอะ แบมบิน่า เอาไปเลย เอาเลย เอาที่สบายใจเลยพี่ เขาไม่วาร์ปเริ่ม turn นะตัวนี้ เล่นลายสีละ เอาเลยจะปล่อย auto แล้วเนี่ย ปล่อย auto ให้เนี่ย เบิ้ล3ครั้งไปไหนก็ได้ปะตัวเนี้ย เราก็คิดนานจังเลย เขามีทาสีไหมอ่ะ เขาไม่น่าจะมีทาสีปะ เขาไม่มี skill ทาสีนะทุกคน ทำไมเขาถึงกล้าสร้าง3หลังอ่ะ อันนี้คือไม่เข้าใจ ประมาทเราเหรอ ถ้าชนะแบบมีน่าได้นี่เราจะ ฟินเลยนะ เอาไปนอนฝันเลยอะ ในลีกด้วย แต่เขามีเมืองทำให้ตั้งเยอะนะ อ๋อ การซื้อต่อ ว่าแล้วทำไมกล้าสร้าง3 การซื้อต่อมันเปอร์เซ็นต์สูงมากอะ ตัวละครเขาอะ ไม่รอดอะ ไม่น่ารอด การซื้อต่อมันกี่เปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยว การซื้อต่อ โอ้ย 85% เล่นไปคนเดียวเถอะ <laughs> ก็ความสวยงามแบบนี้นะ มีไป ตั้งไว้ใน ID เอาไว้ประดับนะทุกคน อย่าเอาไปเล่นเลย มัน <laughs> สู้ใครไม่ได้อะ แพ้นะ เอาไว้ แค่ความสวยแค่นั้นแหละ เนี่ยเราก็ขยันสร้างโมเดลจังเลย GM แล้วก็มาลบโมเดลอะไรนะ โมเดลเก่าๆ เดี๋ยวก็มาลบเพราะว่าเกมมันจะประหยัดพื้นที่ แต่ว่าตัวเองอะสร้างโมเดลอะไรแบบเนี้ยเยอะมาก <laughs> ก็ Merry Christmas นะทุกคน ขอให้หยุดปีใหม่มีความสุขนะ